บ้านนอกบ้านเรานี่เต็มไปหมด เด็กๆฝรั่งไม่เคยเห็น โอ้ยเงียบๆหน่อย โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้ยสุดยอดสวยมาก พอเราไปเห็นมันน่าตื่นตาตื่นใจอ่ะ มันดูเพลินอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เบียงเฟเขาทำดีนะเนี่ย ข้างล่างเป็นข้าว เป็นปลาใส่ครีมที่ วันนี้เราจะพามาเดินป่าดูนก ต้นสนต้นสน บรรยากาศ ฤดูนี้คนละเรื่องกับ ฤดูหนาวที่พาไปสกีเลยเนาะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ที่นี่คนส่วนใหญ่เขาก็จะเอากล้องมานะคะ แล้วก็มาส่องนกกัน นกที่นี่จะเยอะเหมือนกับศูนย์รวบรวมนกนานาชนิด แล้วก็นกที่อพยพมา
C'est maman qui les a.
คู่มือเล่มนี้เขาก็จะมีบอกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเดิน นกนานาชนิดที่มีอยู่ในเขตอนุรักษ์นี้นะคะ เด็กๆชอบมาก ดูเพลินมาก เวลาเจอนกอะไรเขาก็จะมาเปิดคู่มืออันนี้ดูว่าใช่นกตัวนี้หรือเปล่า ใช่นกตัวนี้หรือเปล่า เด็กๆชอบกันมาก มันก็จะมีทางให้เราเดินนะคะ ตั้งแต่ 45 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงขึ้นไป แล้วแต่ความสะดวก เราก็เดินไปตามทาง เขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทาง
ใช่อันนี้ค่ะให้ดูที่ลวง
ดูที่ไกลๆ
นี่มาได้ดูว่า
การมาเที่ยวที่นี่นะคะ ควรจะเอากล้องส่องทางไกลมาด้วย ถ้าไม่มี ตรงที่ ซื้อตั๋วเขา
Fragile et ne supporte aucun piétinement.
จะมีให้เช่านะคะ
Elle est caractérisée par une végétation rase,
พกน้ำติดตัวด้วยบ้านไหนมีเด็กๆก็อย่าลืม ติดขนมขบเคี้ยวมาด้วยนะคะ
mousse et
เผื่อหิวระหว่างทาง
formant une pelouse grise en période estivale.
และควรจะใส่รองเท้าที่สวมสบายมาเดินนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ไกลแค่
Elle se maintient en état grâce à la présence de lapins de Varenne
2-6 กิโล
qui, en mangeant les végétaux,
แต่เราใช้เวลาในการเดินในการชมเพื่อเพลิดเพลินกับสิ่งที่เราเห็นนานมาก
évitent la fermeture progressive du milieu.
นอกจากเรามาดูนกแล้วนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกด้วยว่าที่เนี่ยมี อาหารของนก แล้วก็มีพืชพันธุ์ แปลกๆนานาชนิดนะคะ เด็กๆตื่นเต้น เด็กๆไม่เคยเห็นลูกอ๊อดเยอะขนาดนี้ <laughs> บ้านนอกบ้านเรานี่เต็มไปหมด เด็กๆฝรั่งไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน แต่เยอะจริงๆว่ะ เต็มจนขนลุกอะ ยาวไปถึงนู่นน่ะ สุดลูกหูลูก ตา
Il y en a un qui est coincé.
Mais c'est celui-là.
Non, son corps, il est aussi blanc.
Bah, le corps, il est pas blanc. Tu vois bien que le corps, il est noir.
Il est noir.
Et non.
ที่ไหนเอ่ย อ๋อ เขาไม่ให้เสียงดัง อ๋อ เขาไม่ให้เสียงดัง โอ้ย นกเยอะมาก
Et madame les jumelles. Mais
นกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เขาเรียกว่า นกนางนวลหัวดำ ลักษณะของเขาคือหัวและหางมีสีดำ ลำตัวสีขาว ปีกทั้งสองข้างเป็นสีเทา
Bon, je vous attends dehors. ใช้อันนี้ค่ะ ให้เห็นนก
ให้เห็นนก
ดู Attends, c'est bon.
นกที่เราเข้าไปดูใน กระต๊อบที่เขาสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ มันเป็นกระต๊อบที่เรา เหมือนกับไปซ่อนอะไม่ให้นกมันเห็นอะแล้วมันก็รวมกลุ่มกันอยู่แต่ตรงนั้นอะ แล้วทุกปีที่เขามานะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะมาทำรัง อพยพมาทำรังที่นี่ วางไข่ที่นี่ ฟักที่นี่ แล้วก็อยู่แต่ตรงเนี้ย ทุกปีรวมกลุ่มอยู่แต่ตรงเนี้ย เนี่ยไฮไลท์ของที่นี่ คือดีอ่ะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้สวยมากเลย ที่นี่นะคะทางเนี่ยอย่างฝั่งเนี้ยมันจะมีนกเนาะทางเนี้ยเขาก็จะมีต้นไม้บังสายตาไว้ให้หมดเลย เพื่อที่นกจะได้ไม่เห็นเรานะคะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาเป็นสัตว์ป่าเขาเป็นสัตว์ธรรมชาติถ้าเขาเห็นคนเยอะเขาจะไม่มา เจ้าหน้าที่กล่าว เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมาก็อย่าออกนอกทางเดินนะคะก็เดินที่ทางเดินอย่า ทะเลนออกไปข้างนอกแล้วก็ไปดูนกเนาะเพราะว่าเขาก็ได้จัดที่ ให้เราดูนกไว้แบบคือดีมากแล้วอะดูสิบังสายตา ไม่ให้นกเห็นเราว่างั้นเถอะ นกที่กกไข่อยู่อะ เดี๋ยวเขาจะตกใจเนาะ
C'est un petit nid. Il y a des œufs ou pas dedans?
Non.
Aucun œuf. Mais il y a un nid. Ils le font comme ça.
นี่มาดูนี่เพื่อนๆทางแถบต้นไม้ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นทั้งแถบมีรังนกใหญ่มากนั่นก็คือนกกาน้ำใหญ่ สิรินก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตมันตัวใหญ่มากน้ำหนัก 2.6 ถึง 3.7 กิโลกรัมใหญ่ไหมล่ะ ตัวของเขาจะเป็นสีดำแล้วขาเขาจะเหมือนเป็ด เขาสามารถดำน้ำหาปลาได้เก่งมาก และนี่ก็คือไฮไลท์ที่2สำหรับที่นี่ คนส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยจะเป็นนักส่องนกมืออาชีพเลยแต่ละคนเขาก็จะพกอุปกรณ์มาประมาณนี้ เท่มากพ่อคุณ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมีเครื่องมือให้เราฟังเสียงสัตว์ด้วย แล้วในทุกๆกระท่อมที่ส่องนกก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ทุกที่เพื่อนๆอยากจะทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนกเขายินดีตอบให้ทุกคำถามค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ กระบันสุดท้าย โอ้ยเงียบๆหน่อยโอ้อะไรกันเนี่ย โอ้ยสุดยอดสวยมาก คุณพระที่เพื่อนๆเห็นอยู่ลิบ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 บนยอดไม้ตรงนู้นมันคือนกกระสา ตัวใหญ่มากรังของมันก็ใหญ่มากเวลามันกางปีกนะกว้าง1 เมตรครึ่งถึง2 เมตร อยู่กันรวมกลุ่มเต็มต้นไม้ตรงนั้นเลยโอ้โห คือธรรมชาติเขาให้มาสวยมากๆ ที่นี่เขาจัดสรรพื้นที่ได้ดีอะ ระยะทางก็กำลังดีไม่ใกล้เกินไป เพราะว่าถ้าใกล้กว่านี้ซิลินก็ว่ามันจะไปเป็นการรบกวนความเป็นธรรมชาติของเขานะ แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย นั่งมองดูธรรมชาติ มันเพลินมากเลยเพื่อนๆ อยากให้ได้มากัน แปลกมากเลยอ่ะ อันนี้คือต้นเขาก่อน เหมือนกับต้นเขาแล้วมันมีกิ่ง ที่ยื่นออกมาเสร็จแล้วกิ่งนี้มันก็มีราก แล้วก็นอนลงไปกับพื้นอย่างนี้อีก แปลกอ่ะ
ทุกคน
ทุกคนทำไม
Maison, je commande à la maison, ça.
เป็นแกลเลอรี่เล็กๆ
Bon, on mange.
มาถึงในโซนร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารที่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อมากเรื่องการนำวัตถุดิบจากเกษตรกรแถวแถวนี้แหละมาใช้ปรุงอาหาร และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำอาหารมาใส่ในขวดโหลแก้วแบบนี้ ดูสิ น่ารักเนาะ ดูดีมากเลยอะซิลินเคยเห็นแล้วนะคะที่นี่นะคะในทีวี วันนี้ได้มีโอกาสมากินก็ ไหนๆก็มาละ ไม่ต้องออกไปหาร้านอาหารข้างนอกแล้วล่ะ เหนื่อย ลองกินที่นี่เลยแล้วกันเนาะ Ah, chauffé comme ça, c'est super bien.
Ça reste ton bon mari?
Oui. ความน่ารักของที่นี่นี่ เป็นอาหารที่ใส่แก้วอย่างนี้นะคะ จะได้ล้างง่ายๆ น่ารักดี ซิลินเคยเห็นในทีวีหนึ่งอิ่ม มีข้าวมีเฟรนช์ฟรายน่ารัก
Faut changer de place, moi.
ป๊าป๊าโอโซเล่เหรอ หิวคือแบบหิวกันมากอ่ะ บ่ายโมงแล้วอ่ะ แล้วเดิน3 ชั่วโมง โอ้โห แก้วไม่เล็กนะเนี่ย
Une séance.
เขาทำดีนะเนี่ย ข้างล่างเป็นข้าว เป็นปลาใส่ครีมที่เรากินเมื่อคืน <laughs> ที่เรากินวันก่อน
On pourra avoir des fruits.
ใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ที่นี่นะร้านอาหารสะอาดมาก เหมือนโรงอาหารนะ เคยกินโรงอาหารป่ะ โรงอาหารแบบดีๆอ่ะ เขาทำดีทำสะอาด เราก็เข้าใจว่าเขาก็จะต้องทำเร็วเนาะ เพราะว่าคนมันเยอะมากๆอ่ะ นี่ต่อคิวยาวนานมากเลยนะเนี่ยกว่าจะได้กิน แต่สะอาดสะอาดจริงๆ ส่วนหอยอ่ะ หอยอร่อย ติก็คือเขาอุ่นนานไง คงแบบทำจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็อุ่น พอลูกค้ามากินก็ตักใส่หม้อ แล้วก็เสิร์ฟเลย หอยมันก็เลยหด เพราะว่าใช้ในการต้มนานไปหน่อย เรื่องความสะอาดนี่ให้10เต็ม10 สะอาดจริง เราก็เข้าใจแหละ คนมันเยอะเนาะ คนมันเยอะ เขาก็ต้องออกอาหารให้เร็ว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันเร็วอะ ลูกจ้างก็ไม่ได้มีเยอะนะ แต่บรรยากาศเอาไปอีก10เต็ม10 รวมๆกันแล้วก็ถือว่าโอเคถ้ากินแต่แซนด์วิชนะคะ เขาให้มานั่งกินข้างนอกตรงที่ปิกนิก ไม่ให้นั่งกินในร้านอาหารนะคะ เอาปิกนิกมาก็ได้เนี่ย ที่นั่งดีๆ ใกล้ห้องน้ำด้วยกลับมาที่พักแล้วนะจ๊ะ ชอบไหมลูก
Ça.
สนุกไหม
Oui.
มันสนุกอะตอนแรกคิดว่ามันจะไม่สนุก แต่ปรากฏว่ามันสนุกอะเนาะ
Non.
คิดว่าคงไปเดินแบบเดินเล่นธรรมดาไปดูนกอะไรแบบนี้ สัก40นาทีก็พอแล้ว ปรากฏว่าเอ้ยพอเดินไปอะพอกลับมาถึงทางออกอะเกือบ3ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เฮ้ยเขาไปส่องนกอะ เนาะส่องนกก็คือไปดูนกไปดูบัวโซอะมันเพลินมันเป็นธรรมชาติแล้วเขาทำดีมากเราก็ไม่คิดว่าเราเดินไปหาธรรมชาติอะ แล้วก็ไปดูความเป็นธรรมชาติของเขาอะมันไม่ได้มีแค่นกชนิดเดียวนะมันมีหลายชนิดมากแล้วมันพอเราไปเห็นมันน่าตื่นตาตื่นใจอะมันดูเพลินอะเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วเราก็ได้เดินด้วยเนาะกินมาเยอะแล้วหลายวันแล้วก็ไปเดินบ้างทริปนี้นะที่นี่นะปักแห่งนี้ซิลินแนะนำเลยอยากให้เพื่อนๆไปดูในช่วงฤดูใบไม้ผลิอะนกที่อยู่ทางหนาวเขาก็จะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะมาผสมพันธุ์จะมาวางไข่ แล้วมันดูโอ้ยเพลินอะเพลินเพลินมากชอบมากไม่คิดว่าจะดูได้เอาอย่างนี้ดีกว่าซิลินจะไปอินกับร้านอาหารเด็ดๆดังๆอ่ะแล้วก็อยากไปกินจะอินไปทางนั้นมากกว่าแต่พอมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นอย่างนี้บ้าง ก็ดี แนะนำเลยอันนี้เลิศเลิศมาก เห็นหลายคน professional หลายคนหิ้วกล้องไปก็โอ้ย กิเลสเห็นแล้วซิลินเห็นแล้วก็ กิเลสอยากได้กล้องอีกแล้ว <laughs> ส่วนเรื่องอาหารนะคะถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกไปกินที่ร้านก็ห่อแซนด์วิชห่อปิกนิกไปกินกันได้นะซิลินแนะนำแล้วทีเนี้ยมันมีที่ให้นั่งแบบใต้ต้นสนเยอะมากซิลินก็ขอแนะนำอีกว่าให้นั่งกินข้างร้านอาหารนะคะเพราะว่ามันมีที่ให้ปิกนิก2ที่คือข้างร้านอาหารแล้วก็ด้านนอกลานจอดรถเนาะด้านนอกเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะเพราะว่ามีรถเข้าออกตลอด สรุปทริปนี้ happy ทริปนี้ happy นะคะชอบมากแล้ว คิดว่าจะกลับมาอีกจะกลับมาที่นี่อีกเพราะมันยังมีที่ให้เราเยี่ยมชมอีกเยอะเรายังมาไม่ครบทริปนี้ซิลินต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านนะคะคือเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะที่อนุญาตให้เรามาอยู่นะคะ เขาเป็นลูกค้า VIP ซิลินแล้วก็นวดด้วยกันมานานพอสมควรแล้วแล้วซิลินก็ นวดให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดมาหลายครั้งแล้วรวมทั้งซิลินก็มีโอกาสได้ดูแลทางครอบครัวเขาด้วยเขาก็เลยอนุญาตแล้วยินดีให้เรามาพักที่นี่นะคะต้อง กราบขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากด้วยเอาละค่ะคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วทริปหน้าถ้าซิลินว่างหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวซิลินจะทำคลิปพาเที่ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกวันนี้ ลาไปก่อนจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้โหบัวอาเบียนโต
Que cette limite. Bah, logique. Tu l'auras sur.
ของโปรดซิลิน คือโปรดมากอันเนี้ย <laughs> ซิลินกับคุณปู่ชอบกินมากนะคะ อันนี้ก็คือกด the burf แต่แดโอ้โห สวย ดูชั้นไขมัน โอ้ย ใหญ่มากอะ่ะ เดี๋ยวซิลินจะใส่ เกลือพริกไทยนะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็เนยนิดหน่อย แค่นี้แหละ โอ้โห หลังจากที่เราไปกินอาหารทะเลมา หลายมื้อทุกมื้อเลยว่ากันเถอะ กลับมากินเนื้อบ้างนะคะ คุณปู่เอามาให้ น่ารักที่สุดคุณปู่ คุณปู่รู้ว่าหลานๆอยากกินเนื้อ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปบาร์บีคิวกัน เนื้อชิ้นเบ้อเร่อคือใหญ่มากอะสะใจอะคุณปู่น่ารัก รักคุณปู่ที่สุดรู้ใจลูกหลาน อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อเลี้ยงย่างให้กินนะคะ วันนี้ซิลินไม่ต้องทำอะไร จานก็ไม่ต้องล้าง 1 วัน พรุ่งนี้ลุยงานต่อ ใหญ่จริงอะไรจริงนะเนี่ย ฉ่ำ ฉ่ำ น้ำลายไหล ซิลินไปเตรียมอะไรแซ่บๆกินคู่ เนาะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรแซ่บๆกินคู่กับเนื้อแพงๆ <laughs> ปลาร้าสักครก ถึงจะเข้ากัน สมเกียรติ สมเกียรติ คุณพระ <laughs> เทียบกับมือซิลินใหญ่ขนาดไหน มืออ้วนๆของซิลินนี่ชิดซ้ายเลย แล้วดูความหนา อ่ะ บอน appétit ค่ะ กินข้าวกันค่ะ